อุ้ย ก่ำลังงาม เล่มงามเลย ดีเลยอะเจ้า อันเนี้ย
ปะไว้ในมื้ออื่นบ่แก่หมดเลยเนาะ
ส้มนะเจ้า สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้า วันนี้อยู่กับหนานจิ้วเจ้า วันนี้จะเอาผักเฮือกเจ้าต้นนี้ โอ้ วันนี้ถือว่ายอดก่ำลังงามเลยนะเจ้า ถ้าวันพูกนี่แก่เลยนะเนาะ จี้นะ อ่ะ ต้องขึ้นเจ้า จะหานเจ้า อันนี้ก็อยู่กับน้องสาวตวยนะเจ้า เนี่ย มาจ้วยกั๋นเน่อ ได้ก่อ วันนี้ยอดงามเลยแหละ
นี่มีด เออ เออ นี่จ้ะ ใก้ อย่าไปใก้นะ
เอาค่อยลงมา เออ
ป้าบนขึ้นได้
เดี๋ยวนะ มันมี แต่มันมีก็เลื่อยนั่น แต่มันตัดได้ก็ฉุกจิ๋ว เลื่อยตอไม้นะ
นี่ฮักเลย มันต้องโป่งมาแหมเนาะ
ใช่แล้ว ตัดเลย ผักเฮือกนะเจ้าเนาะ บางตี้ฮ้องผักไฮเจ้า นะ ต้นนี้ถือว่าออกล่าเจ้า ต้นนั้นตี้เก็บไปนี่ไปละ บานละเจ้า ตระกูลเดียวกับต้นโพธิ์นะ ใบโพธิ์นะเจ้า ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะ บางตี้เปิ้นก็บ่กิ๋นเจ้า ไปตางอุตรดิตถ์ตี้เกยฮู้จักเปิ้นบ่กิ๋น เปิ้นว่าเป๋นก็ บางตี้เปิ้นเอาก็ผ้าหลายสีมาคลุมเหีย <laughs> บ้านแพงกิ๋นเจ้านี่ เป๋นของป่า ในอดีตเป๋นของป่าเจ้า โอ้ย ข้างบนงามๆ นี่จิ๋ว เอาจะใดอะน่ะ ลี่ลี่แน่
ผ้าเนาะ
ผ้าคมกั๋นละ <laughs> ผ้ามันบ่ค่อยแบบเหมาะสมกับก๋านใช้งาน พี่น้องผ่อยอดข้างบนนะเจ้าเนาะ โอ้ย ก่ำลังงาม เล่มงามเลย เออ อันนั้นก็ได้
เอามาใกล้หน่อย 2 ปีก่อน 2 ปีก่อนก็ไปหลายเข็มมาแล้วนี่ ฟันโดนมือ
ผ้ามันของเอ็มตอนนั้นผ้ามันนั่น ผ้ามันก็ตาตีติดตัวกำให้นะ ถ้ามันมีปัญหามันจะร่อนคอดคอดคอดอยู่แล้ว อ่ะ โยนลงมา
อันนี้นะ
เออ
ไปจะได้เนี่ยบนมัน
ฮะ เสียดายเนาะ ยอดบนนะเจ้า ต้องหาวิธีตัดเลย
อีหยกำไม่ละตัดเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs>
เฮ้ย
เออ
กำนี่ตัดที่นี่มั้งเหรอ
เออ เก็บกันเจ้า นี่ หั่นลง จะประมาณเนี้ย อันนี้แบบนี้กินหม้อเจ้า อันนี้เป็นลี่ที่นะ อร่อย กำลังดีเลยอ่ะเจ้า อันเนี้ย
ปะไว้ในมื้ออื่นบ่แข็หมดเลยเนาะ
เออ มื้ออื่นก็บานแล้วนะเนี่ย วันนี้คือพอดีละ แต่ว่าก็จะเป็นลี่น้อยไป นี่กำลังพอดี อันก็จะได้ก็เอานึ่งแล้วก็ตากแดดกะเฟยบ้าน
นึ่งตากแดดมันกินได้โดน เอาไว้กินโดนได้
โอ้ อันนี้เริ่มไปเป็นบานแล้วนะเนี่ย แกงที่ซื้อกระดูกหมูก่อนนะนี่นะ ส่วนที่เหลือก็นึ่งไว้
ตอนตี้ป้อแก้มอยู่ วะ
ฮะ
ตอนตี้ยกหลายๆ ห้ามได้ ถ่ายเป๋นหลักฐาน
อันทำแบบคือจังอัน ไอ้ก็ต้มเหล้าฟังอะ แบบว่าเวลาแบบปกติเอาอะได้หลาย แต่พอกองปลาเขามา <laughs> ได้แหละ แต่งแพงต้องตัดต้นลงนะเจ้า เพราะว่ามันสูงล้ำ แล้วก็ต้นนี้คือว่ามันเดี๋ยวมันก็แตกมาแหมเจ้า บ่ต๋ายเนี่ย นี่ เก็บได้ยอดอ่อนมากเลย เออ แหมน้อยนึ่งเจ้า
มันจะลง นึ่งจะพัดเนาะ
นี่ ได้แล้วเจ้า เนี่ย ผักเฮือกเฮา อันนี้ชุดนี้เฮาจะบ่ได้ขายเนาะ เนี่ย แพงตั้งใจ๋ว่าจะ ส่วนนึ่งจะเอาแก๋งเจ้า อันนี้ขนาดก่ำลังพอดีเลยแหละ นะ ส่วนนึ่งเฮาจะเอานึ่งไว้นะเจ้า อ่ะ แก๋งนี่เฮาต้องใส่ส้มก่อ
ใส่มะเขือส้มแล้ว แล้วก็มันมีกาบมันก็ส้มแล้วลูกเอ้ย
จิมผ่อนะเจ้า ใส่น้ำฮ้าก่อเจ้า แก๋งแบบนี้ น้ำฮ้าบ่ได้ใส่แต่
ฮ้าหมด <laughs> หลายขนาด
ใส่ปลาฮ้าลงไปหน่อยเจ้า ใส่น้ำฮ้าหน่อยหื้อมันนัวเจ้า แต่ความจริงเฮาบ่ใส่ก็ได้เนาะ แก๋งนี่เนาะ ถ้าเป๋นสูตรยายมอนนะเจ้า
บ่ใส่ก็ได้ นี่ได้ละ
ส้มอ่อมล่อมเหมาะเจ้า
ส้มก่อลูกวะ
แก๋งใส่กระดูกหมูนะเจ้า เนี่ย ประมาณนี้ ตี้ไหนกิ๋นแบบนี้พ่องนะเจ้า นี่แก๋งฮ้อนๆ เลยเนี่ย มาเน่อเจ้า กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า แก๋งฮ้อนๆ
แก๋งผักเหียก
ข้าว น้ำผักหวาน ผักหวาน
เหมาะเฮ้ย ผักเหียก
สดฮ้อนๆ เนาะ ออกส้มๆ นะเจ้า
กิ๋นแล้วมันใค่ซัดจ้อน ลำ ลำ
ลงคอดีเนาะ น้องป๋าละ ป๋าจิ้มก็จ้า ได้จิ้มนะ
โอ้ ไปเนาะ
เดี๋ยวจับก็ว่าจิ้มไป
กิ๋นละ บ่กิ๋น
มีแก๋งผักเฮือกนะ ผัดผักหวานใส่ไข่ แล้วก็ป๋าทอดนะเจ้า เนาะ ผักหวานนี่ก็ตั้งแต่เก็บมาจากชัย จากก็อุตรดิตถ์นะเจ้าเนาะ ก็เก็บใส่ตู้ไว้ก็อยู่ได้เมินอะละนะแม่เนาะ ฮะ นี่เกิน 2 ติ๊ดแล้วนะเจ้าเนาะ ตี้เฮาเก็บใส่ตู้ไว้นะ เป๋นจนยอดแล้วเจ้า ยอดอ่อน ยังหวานอยู่ไอ้เนาะ แทบบ่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะ นี่ ผักเฮือก ตรงตี้เป๋นลี่ขาวๆ เนี่ยมันจะส้มนะ เฮาเลยบ่ต้องได้ใส่ส้มใส่หยังเลย เนี่ย
ถ้าเอากาบออก กาบออก มันบ่จะลำ มันลำเพราะกาบนั่นแหละ ส้มเพราะกาบนั่นแหละ
กาบเพราะ เนี่ย เนี่ย
ถ้าเอากาบออกมันก็มีรสชาติอย่างนั้น
สุดยอด สุดยอด
เหมาะ เหมาะ เหมาะ
แก๋งใส่กระดูกหมู ใส่มือก่อนง่ายอยู่ เนี่ย ลองกิ๋นดิ
ใส่มือง่ายเนาะ
เนี่ย กว่าเนี่ย
นะ
เนี่ย
ง่าย แล้วมันหมดใส่ฮะ เนาะ
ป๋าทอดเจ้า ป๋าน้อยทอด
ลำเนาะ
ชอบห่อ จับห่อ
ผักหวาน
ผักหวานใส่ไข่เจ้า
หวานก็ล้ำล้ำนะ
จับ
โอ้ จะแสบปากเสี้ยงก่อนนะนี่ เอาเนาะ เอา
เหมาะกับเกี๊ยว
เหมาะกับ
เอาละเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้า จะขอฝากคลิปไว้เต้าอี้ก่อนนะเจ้าเนาะ ส่วนหนานจิวกับน้องสาวไปทำธุระยังบ่มาเตื้อเนาะ นะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า